เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นว่าพระจันทร์เต็มดวง เมื่อนั้นแหละอันตรายกำลังจะมาถึง ดร.โทมัสแวนปรับโฟกัสของเลนส์ใกล้ตาของกล้องโทรทัศน์สะท้อนแสงขนาดมหึมาอย่างประณีต นิ้วมือของเขาที่สวมถุงมือผ้าฝ้ายสีขาวสั่นเทาเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความเหน็บหนาวของอากาศบนยอดเขาสูง แต่เพราะความสับสนที่กัดกินใจเขามาตลอด3 สัปดาห์ โทมัสไม่ใช่คนเพ้อฝัน เขาเป็นนักดาราศาสตร์ที่ยึดถือในตัวเลขและหลักการของนิวตันอย่างเคร่งครัด แต่ภาพที่ปรากฏบนแผ่นฟิล์มกระจกที่เขาบันทึกได้จากด้านมืดของดวงจันทร์ผ่านดาวเทียมจารกรรมที่เขาแอบเข้าถึงรหัสนั้น มันคือสิ่งที่ท้าทายตรรกะทุกอย่างที่เขามี บนพื้นสีเทาอันหยาบกร้านของเขตแอ่งไอแคนแทนที่จะเป็นหลุมอุกกาบาตทรงกลมที่คุ้นตา กลับมีรูขนาดเล็กกระจายตัวอยู่ไปทั่ว มันไม่ใช่หลุมที่เกิดจากการพุ่งชน แต่ขอบของมันเรียบเนียนราวกับถูกเจาะด้วยสว่านขนาดยักษ์ และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ รูเหล่านั้นกำลังขยายตัว มันไม่ใช่การพังทลายของชั้นดิน โทมัสพึมพำกับตัวเอง เสียงของเขาดังก้องอยู่ในโดมสังเกตการณ์ที่เงียบสงัด มันเหมือนรูขุมขนเลย คืนนั้นเมื่อโทมัสเอนตัวลงนอน ความมืดในห้องทำงานดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้นกว่าปกติ ทันทีที่เขาสูญเสียสติสัมปชัญญะสู่ห้วงนิทรา เขาไม่ได้ฝันถึงดวงดาวหรือกาแล็กซี่ที่สวยงาม แต่เขาฝันถึงความว่างเปล่าที่มีชีวิต ในฝันนั้น เขาบอกว่าตัวเองลอยอยู่ท่ามกลางสุญญากาศที่ไร้แสงสว่าง แต่มันไม่ใช่ความมืดที่ว่างเปล่า เขารู้สึกได้ถึงมวลมหาศาลที่วนเวียนอยู่รอบกาย มันคือความมืดที่มีพื้นผิว มีกลิ่นอายของโลหะที่ขึ้นสนิม และอินทรีย์สารที่เน่าเปื่อยมานานนับล้านปี เขาเห็นเส้นตายที่บิดเบี้ยวคล้ายรากไม้ขนาดยักษ์พุ่งออกมาจากรู บนดวงจันทร์ที่เขาเพิ่งส่องกล้องเห็น เส้นสายเหล่านั้นเลื้อยข้ามอวกาศ ราวกำเนิดของสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็น มันมุ่งตรงมายังโลก และมุ่งตรงมายังเขา เขาสะดุ้งตื่นขึ้น พร้อมกับเหงื่อที่โซมกาย หัวใจเต้นรัวเหมือนตีกลอง โทมัสรีบเปิดไฟ แล้วก็พุ่งไปที่โต๊ะทำงาน เขาคว้าแว่นขยายมาส่องดูภาพถ่ายดวงจันทร์ใบเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ในรูดำมืดรูหนึ่งที่ใจกลางภาพ เขาเห็นจุดแสงเล็กๆสีแดงสลัวที่ไม่ได้สังเกตเห็นในตอนแรก มันไม่ใช่แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ และไม่ใช่ลาวาที่ยังคุกรุ่นอยู่ใต้เปลือกดาว แต่มันดูเหมือนรูม่านตา ยิ่งเขาจ้องมองมันแสงสีแดงนั้นก็ดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นในมโนภาพของเขา ความฝันเมื่อครู่เริ่มซ้อนทับกับความจริง ผนังห้องทำงานที่มีแผนที่ดาราศาสตร์แปะอยู่เริ่มบิดเบี้ยว เส้นละติจูดและลองติจูดบนแผนที่ดวงจันทร์เริ่มขยับเขยื้อนคล้ายกับพยาธิที่ดิ้นรนอยู่ในซากศพ ถ้าดวงจันทร์ไม่ใช่หิน เขาเอ่ยออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ ถ้ามันเป็นเพียงเปลือกนอกล่ะ เขามองไปที่นอกหน้าต่าง ดวงจันทร์บนท้องฟ้าคืนนี้ดูซีดขาวอย่างประหลาด มันดูไม่เหมือนบริวารที่แสนดีของโลกอีกต่อไป แต่มันดูเหมือนไข่มหึมาที่กำลังรอเวลาแตกออก และสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นสิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของความมืดมิดในฝันของเขา กำลังใช้แรงดึงดูดของมันดึงสติสัมปชัญญะของเขาให้ดิ่งลงสู่ความบ้าคลั่ง เขารู้ดีว่าความอยากรู้อยากเห็นแบบนักวิทยาศาสตร์ได้พาเขามาถึงจุดที่ไม่มีทางกลับแล้ว เขาไม่ได้เพียงแค่เฝ้ามองดวงจันทร์อีกต่อไป แต่มันหรือสิ่งที่สถิตอยู่ณใจกลางของมัน กำลังจ้องมองเขากลับมาด้วยดวงตาที่ไม่มีวันหลับไหล ในหลายวันต่อมา โทมัสพลิกหน้ากระดาษบันทึกเก่าแก่ที่เขาได้มาจากหอสมุดลับของมหาวิทยาลัย ตัวอักษรบนชั้นนั้นเขียนด้วยลายมือหวัดๆของนักบวชในศตวรรษที่ 12 บันทึกถึงช่วงเวลาเดือนที่ท้องฟ้าว่างเปล่า มันตรงกับเหตุการณ์เมื่อ8 เดือนก่อน ที่โลกทั้งใบเกิดความโกลาหลสั้นๆ เมื่อดวงจันทร์หายไปจากท้องฟ้าเป็นเวลา3 วันเต็ม ในตอนนั้นองค์การบริหารอวกาศทั่วโลกอ้างว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่ซ้อนทับกับฝุ่นละอองในชั้นบรรยากาศ แต่โทมัสรู้ดีว่านั่นคือคำโกหกคำโต ดวงจันทร์ไม่ได้หายไปเพราะมีอะไรบัง แต่มันไม่อยู่ตรงนั้นราวกับมันถอยห่างออกไปในความมืดมิดที่ลึกกว่าอวกาศจะหยั่งถึง เพื่อจะกลับมาในสภาพที่ผิดเพี้ยน มันกลับมาพร้อมกับบางอย่างที่เปลี่ยนไป โทมัสพึมพำขณะมองออกไปนอกหน้าต่างหอสังเกตการณ์ นับตั้งแต่วันที่มันปรากฏตัวอีกครั้ง สิ่งที่ท้าทายกฎเกณฑ์ของเคปเลอร์และนิวตันอย่างรุนแรงที่สุดก็เกิดขึ้น ดวงจันทร์เต็มดวงทุกคืน ไม่ว่าดวงอาทิตย์จะทำมุมยังไง ไม่ว่าโลกจะเหวี่ยงตัวไปทางไหน ดวงจันทร์ที่โทมัสเห็นผ่านกล้องโทรทัศน์ยังคงกลมโตและสว่างจ้าผิดปกติ แต่มันไม่ใช่แสงสีเหลืองนวลที่อบอุ่น มันเป็นแสงสีขาวซีดเหมือนสีผิวของคนตายที่แช่อยู่ในน้ำมานาน และที่น่าสยดสยองกว่านั้นก็คือ ทุกคนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าเขาจะอยู่ในซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้ ราวกับว่าดวงจันทร์ไม่ได้โคจรอยู่รอบโลกจริงๆ แต่เป็นดวงตาขนาดมหึมาที่จ้องมองลงมาอย่างทุกตารางนิ้วของพื้นโลกพร้อมๆกัน โทมัสเริ่มค้นลึกลงไปถึงบันทึกของวัฒนธรรมที่ล่มสลายไปแล้ว เขาพบแผนที่ดาราศาสตร์โบราณของชาวซูเมเรียนที่ไม่ได้วาดดวงจันทร์เป็นทรงกลม แต่เป็นรูปกรงขังที่มีซี่กรง และมีข้อความแปลเป็นภาษาละตินกำกับไว้ว่า เมื่อใดที่ผู้คุมหลับไหล ดวงจันทร์จะเลือนหาย และเมื่อมันกลับมาในสภาพที่สมบูรณ์เยี่ยงวงกลมที่ไร้รอยตำหนิ จงรู้เถิดว่า ผู้ถูกคุมขัง ได้ยึดกรงนั้นเป็นร่างใหม่ของมันแล้ว ความฝันของโทมัสเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ภาพความมืดที่เคยเห็นเริ่มมีรายละเอียดชัดเจนจนน่ากลัว เขาฝันว่าตัวเองยืนอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ที่ไม่ได้ประกอบด้วยดินหรือหิน แต่เป็นเส้นใยกล้ามเนื้อสีเทาที่แข็งตัวจนดูเหมือนหิน รูปประหลาดที่เขาพบตามภาพถ่ายในตอนแรกนั้น ในความฝันเขามองเห็นมันชัดเจนว่ามันคือช่องทางไหลเวียนอากาศที่ส่งเสียงหวีดหวิวราวกับเสียงโหยหวนของวิญญาณนับล้าน เขาสังเกตเห็นว่าในทุกๆคืนที่ดวงจันทร์นั้นเต็มดวง ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเริ่มปั่นป่วนอย่างไม่มีรูปแบบ น้ำขึ้นและน้ำลงขึ้นพร้อมกันในหลายจุด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เงามืดในรูเหล่านั้นบนดวงจันทร์ มันเริ่มมีจำนวนที่มากขึ้น ราวกับมีบางสิ่งขนาดมหึมากำลังขยับตัวอยู่ใต้เปลือกหอยสีขาวมุกแน่น โทมัสหยิบปากกาขึ้นมา บันทึกทฤษฎีที่อาจทำให้เขาถูกส่งเข้าโรงพยาบาลบ้าลงในสมุด ดวงจันทร์ที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ใช่ดวงจันทร์ดวงเดิมที่บรรพบุรุษเราเคยมอง แต่มันคือสิ่งมีชีวิตจากมิติที่บิดเบี้ยว ซึ่งสวมรอยเข้ามาแทนที่ในช่วง3วันที่มันหายไป และรูเหล่านั้นคือรอยแตกที่มันกำลังใช้กัดกินโลกของเรา ผ่านแรงดึงดูดและแสงสีขาวที่น่าสยดสะเอียนนี้ โทมัสไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเดินทาง แต่เขาเริ่มต้นด้วยความหมกมุ่น หลังจากที่เขาสังเกตเห็นปรากฏการณ์จันทร์เต็มดวงที่ไม่ยอมสิ้นสุด เขาก็เริ่มค้นหาข้อมูลในบันทึกดาราศาสตร์ย้อนหลัง และเขาก็พบกับกำแพงบางอย่าง ข้อมูลในช่วง3วันที่ดวงจันทร์หายไป ถูกลบออกจากฐานข้อมูลดิจิทัลของหอสังเกตการณ์หลักทั่วโลกอย่างสะอาดกริบ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นพยายามลบประวัติศาสตร์สั้นๆนั้นทิ้งไป แต่ในโลกของกระดาษและน้ำหมึก มักมีเศษเสี้ยวของความจริงหลงเหลืออยู่เสมอ ในห้องใต้ดินที่ชื้นแฉะของสมาคมดาราศาสตร์หลวง โทมัสพบแฟ้มคดีที่ถูกตรีตราว่าบุคคลไร้ความสามารถ มันเป็นเรื่องราวของดร.ทีโอดอร์ ปาปาส อดีตอัจฉริยะด้านโบราณคดีและดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ทีโอดอร์เคยเขียนบทความวิชาการที่น่าหัวเราะเยาะก่อนจะถูกไล่ออก บทความนั้นชื่อว่าความว่างเปล่าที่หิวโหย สัญญาณเตือนจากจารึกอาร์เทมิส โทมัสอ่านบันทึกที่ถูกฉีกขาดเหล่านั้นด้วยใจที่ระทึก ในนั้นทีโอดอร์เขียนเอาไว้ว่า มันไม่ใช่หินแต่มันคือสิ่งที่มีเจตจำนง เมื่อมันลับหายไปจากสายตา นั่นไม่ใช่การเคลื่อนที่ทางวงโคจร แต่มันคือการลอกคราบ และเมื่อมันกลับมา แสงของมันจะไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่สะท้อน แต่มันจะสกัดบางอย่างจากโลกนี้ไป มีภาพถ่ายแนบมาในแฟ้ม เป็นภาพกำแพงห้องพักในโรงพยาบาลบ้าที่ทีโอดอร์เคยอยู่ มันถูกขีดเขียนด้วยฐานดำจนเต็มผนัง เป็นรูปวงกลมที่มีรูพรุนนับพัน และมีคำเพียงคำเดียวที่เขียนซ้ำๆจนกระดาษทะลุ ดวงตา โทมัสใช้เวลาหลายสัปดาห์แกะรอยจากเงินบำนาญที่ถูกโอนไปยังธนาคารท้องถิ่นในกรีซ และเบาะแสจากจดหมายฉบับสุดท้ายที่ทีโอดอร์ส่งถึงเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งระบุถึงวิหารที่จมอยู่ใต้ดินในหุบเขาไพส์ การเดินทางจากลอนดอนสู่กรีซภายใต้ท้องฟ้าที่มีดวงจันทร์สว่างโร่ทุกคืนเป็นเรื่องที่ดูน่าหดหู่ โทมัสเริ่มสังเกตเห็นว่าผู้คนบนเครื่องบินมีพฤติกรรมแปลกๆหลายคนจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยดวงตาที่เบิกโพลงและไร้การกระพริบ แสงสีขาวนวลนั้นดูเหมือนจะสะท้อนอยู่ในรูม่านตาของพวกเขาตลอดเวลา เมื่อถึงกรีซ เขาต้องจ้างชาวบ้านในพื้นที่ให้พาขึ้นไปบนเทือกเขาไพส์ แต่พอเขาเอ่ยชื่อของทีโอดอร์ ชาวบ้านต่างพากันคายน้ำลายลงพื้นและทำสัญลักษณ์ไล่ผี ชายคนนั้นถูกปีศาจแสงจันทร์สิง ชายแก่คนหนึ่งบอกเขา เขาอยู่ในถ้ำที่ไม่มีแสงไฟ เพราะเขากลัวว่าพระแม่เซรีนจะจำหน้าเขาได้ โทมัสต้องเดินเท้าต่อเพียงลำพังผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยโขดหินแหลมคม อากาศเริ่มหนาวเย็นจนเห็นลมหายใจ แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคที่สุดก็คือเสียง เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากทิศทางของดวงจันทร์ มันเป็นเสียงเหมือนคนนับล้านสวดอ้อนวอนในจังหวะที่บิดเบี้ยว จนกระทั่งเขาพบกับกระท่อมกึ่งถ้ำที่ถูกคลุมด้วยผ้าใบหนาสีดำสนิท และโซ่เหล็กที่พันรอบประตูไว้อย่างแน่นหนา ทีโอดอร์ โทมัสตะโกนพลางทุบประตูเหล็ก ผมมาเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของคุณ ผมเห็นรูบนตัวมันแล้ว ผมเห็นความมืดในฝัน ภายในความเงียบงันครู่ใหญ่ มีเสียงถอดสลักเหล็กดังแกรก ประตูเปิดออกเพียงช่องเล็กๆเผยให้เห็นดวงตาข้างเดียวที่สั่นระริกอยู่ใต้ผ้าพันแผลที่เปื้อนคราบสีเหลือง แกเห็นรูนั่นแล้วเหรอ เสียงแหบพร่าดังออกมาจากความมืด แกเห็น ปากที่กำลังหิวโหยของมันแล้วใช่ไหม แรงดึงมหาศาลกระชากโทมัสเข้าไปข้างในบ้านที่ไร้แสงสว่าง มีเพียงกลิ่นของขี้ผึ้งและฝุ่นหนา ทีโอดอร์รีบปิดประตูก่อนจะทรุดตัวลงพิงผนัง ร่างกายของเขาสั่นเทาเหมือนคนเป็นไข้จับสั่น แกมาที่นี่เพื่อจะหาทางรอดอย่างนั้นน่ะเหรอ ทีโอดอร์หัวเราะเสียงแหลม ไม่มีทางรอดบนพื้นผิวโลกนี้หรอก <laughs> แสงสีขาวนั่นมันคือสายพานลำเลียง มันกำลังดึงมวลวิญญาณของสิ่งมีชีวิตขึ้นไปอุดรูที่แตกสลายของมัน ทีโอดอร์ขยับเข้ามากระซิบข้างหูโทมัสจนได้กลิ่นสาบ ดวงจันทร์ดวงเก่าคือคุก แต่ดวงจันทร์ดวงใหม่นี่คือท้อง และตอนนี้โลกเรากำลังถูกย่อยอย่างช้าๆในกระเพาะของพระเจ้าที่ตายไปแล้ว ภายในกระท่อมที่มืดมิดและอับชื้น ทีโอดอร์จุดเทียนไขเล่มเล็กขึ้นหนึ่งเล่ม แสงไฟลิบหลีทำให้เงาของเขาที่ทอดลงบนผนังถ้ำดูโยกเยกและบิดเบี้ยวราวกับปีศาจ เขาขยับตัวไปที่แท่นหินซึ่งเต็มไปด้วยเศษจารึกดินเผา และม้วนกระดาษปาปิรัสที่เปื่อยยุ่ย พวกเราถูกสอนให้เชื่อว่าเทพเจ้ากรีกคือความงดงามและคุณธรรม ทีโอดอร์กระซิบ แต่โทมัส ตำนานเหล่านี้คือการบิดเบือน เพื่อไม่ให้มนุษย์เสียสติเมื่อมองขึ้นไปบนฟ้า ทีโอดอร์ไอแห้งๆก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องที่ทำให้โทมัสถึงกับชาวาบไปทั้งตัว ในบันทึกต้องห้ามของเหล่านักบวชแห่งออร์เฟียส พวกเขาไม่ได้เรียกสิ่งนั้นว่าเซลีนหรืออาร์เทมิส พวกเขาเรียกมันว่าอาบัชคู หรือผู้กลืนกินดวงดาว ทีโอดอร์ขยับหน้าเข้ามาใกล้โทมัส แสงเทียนสะท้อนให้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวใต้ผ้าพันแผล ตำนานเล่าว่า ก่อนจะมีโอลิมปัส ก่อนจะมีพวกไททัน มีบางสิ่งเดินทางมาจากช่องว่างระหว่างดวงดาว มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง แต่มันหิวโหยเกินกว่าจะจินตนาการได้ เมื่อมันมาถึงระบบสุริยะของเรา มันได้กลืนกินดาวดวงหนึ่งที่เคยอยู่ระหว่างโลกและดาวอังคารจนหมดสิ้น เหลือเพียงเศษซากที่กลายเป็นแถบดาวเคราะห์น้อยในปัจจุบัน โทมัสขมวดคิ้ว แล้วดวงจันทร์ล่ะ มันเกี่ยวอะไรกับดวงจันทร์ เทพเจ้าในสมัยนั้น หรือสิ่งที่มนุษย์ยุคแรกเรียกว่าเทพเจ้า พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถฆ่ามันได้ ทีโอดอร์อธิบายด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น พวกเขาสร้างกรงขังขนาดมหึมาล้อมรอบแกนกลางของมัน เปลือกนอกที่สร้างจากหินและแร่ธาตุที่ตายไปแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่แกเรียกว่าดวงจันทร์ มันคือกรงขังทรงกลมที่ใช้ผนึกผู้กลืนกินเอาไว้ข้างใน โดยใช้แรงดึงดูดของโลกเป็นโซ่ตรวนสะกดให้มันหลับไหล แต่แกบอกว่ามันหายไปเมื่อ8 เดือนก่อนนี่ โทมัสแทรก ใช่ เทียดอร์ทุบโต๊ะเสียงดัง โซ่ตรวนมันเสื่อมสภาพ กรงขังมันผุพังตามกาลเวลา ช่วงเวลา3 วันที่ดวงจันทร์หายไป คือช่วงเวลาที่มันฟักตัวออกมาแล้วครึ่งหนึ่ง มันกลืนกินวิญญาณของดวงจันทร์ดวงเดิมเข้าไปแล้ว จากนั้นก็ใช้เปลือกนั่นสวมทับตัวเองเหมือนกระดองเต่า ชายชราเริ่มวาดภาพวงกลมบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยฝุ่น ที่แกเห็นดวงจันทร์เต็มดวงทุกคืนเพราะมันไม่ได้หมุนตามธรรมชาติอีกต่อไป แต่มันกำลังขยายตัวเพื่อแผ่พังผืดของมันลงมายังโลก จารึกกรีกโบราณที่ฉันพบในวิหารที่จมน้ำบอกเอาไว้ว่าเมื่อใดที่ผู้กลืนกินกลับมาสวมร่างนวลจันทร์ มันจะฉายแสงสีขาวเพื่อล้างสมองสิ่งที่มีชีวิตบนโลกให้เรากลายเป็นเนื้อนุ่มที่ย่อยง่ายขึ้น ก่อนที่มันจะใช้หนวดของมันที่แกเรียกว่ารูเหล่านั้นสูดเอาชั้นบรรยากาศแล้วก็จิตวิญญาณของโลกนี้ขึ้นไปจนเกลี้ยง เทียวดอคว้าข้อมือโทมัสแน่น แกสังเกตไหมล่ะโทมัส ช่วงนี้ไม่มีใครฝันถึงเรื่องดีๆเลย ทุกคนฝันเห็นความมืดเพราะเราทุกคนกำลังถูกชิมรสชาติผ่านความฝัน จู่ๆเสียงลมจากภายนอกก็เงียบสงัดลงอย่างผิดปกติ แสงจันทร์ที่ลอดผ่านรอยแตกของประตูเริ่มเปลี่ยนจากสีขาวนวลเป็นสีขาวจัดจนเกือบเขียว มันสว่างจ้าเสียจนเงาของเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเริ่มดูเหมือนจะขยับได้เอง มันได้ยินเราแล้ว ทีโอดอร์หน้าซีดเผือด ตำนานบอกว่า เมื่อเราเอ่ยชื่อจริงของมัน อาบัสคู จะเพ่งมองมาที่นั่นทันที ทีโอดอร์หันหน้ามองใบหน้าที่ตื่นตระหนกของโทมัสก่อนจะตวาดขึ้นด้วยเสียงดัง ออกไปซะรีบออกไป โทมัสถูกผลักออกมาพ้นประตูบานหิน ลมหนาวบนยอดเขากระแทกหน้าเขาจนแทบเสียหลัก แต่แสงจันทร์ที่สว่างจ้าผิดธรรมชาตินั้นรุนแรงยิ่งกว่า มันทำให้ทุกเงาบนพื้นดินดูเข้มข้นและบิดเบี้ยวราวกับมีชีวิต โทมัสพยายามจะหันกลับไปหาชายชราที่เพิ่งช่วยชีวิตเขาไว้ แต่เสียงสลักประตูเหล็กถูกกระแทกปิดลงอย่างรุนแรงจากด้านใน ไป เสียงของทีโอดอร์คำรามผ่านรอยแตกของไม้ ห้ามหลับ ห้ามมอง และถ้าแกทำไม่ได้ก็ควักลูกตาตัวเองออกซะ ไปได้แล้วห้ามกลับมา โทมัสยืนตัวสั่นเทาอยู่กลางความเงียบสงัดของขุนเขา แต่แล้วความเงียบนั้นก็ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงที่เขาไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต มันเริ่มต้นด้วยเสียงสวดอ้อนวอนที่กลายเป็นเสียงสำลัก และตามมาด้วยเสียงกรีดร้องที่ดูแหบพร่าและโหยหวนจนเกินกว่าที่มนุษย์จะเปล่งออกมาได้ มันเป็นเสียงของความเจ็บปวดที่ประสานเข้ากับความสยดสยองขั้นสุด เสียงเหมือนโลหะแหลมคมทิ่มแทงลงไปในวัตถุที่อ่อนนุ่มและชุ่มน้ำดังลอดออกมาจากหลังประตูนั้น โทมัสเบิกตากว้างหัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะกระดอนออกมานอกอก เขาได้ยินเสียงแกวกของเนื้อหนังที่ถูกฉีกกระชากออกจากเบ้า เสียงของเหลวอุ่นๆกระเซ็นลงบนพื้นไม้ และเสียงโลหะที่กระทบกับกระดูกดังกริกอย่างน่าขนพองสยองเกล้า ทีโอดอร์ไม่ได้ถูกแสงจันทร์ฆ่าแต่เขากำลังทำลายช่องว่างเดียวที่แสงนั้นจะได้ยึดครองจิตวิญญาณของเขาได้ เสียงกรีดร้องขาดห้วงกลายเป็นเสียงสำลักเลือดและลมหายใจที่ติดขัด โทมัสจินตนาการได้อย่างเดียวในนาทีนั้น ทีโอดอร์ได้ควักดวงตาสุดท้ายของเขาออกเพื่อแลกกับการไม่ต้องมองเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลก และเพื่อไม่ให้มันจ้องมองผ่านตาเขาลงมาได้อีกต่อไป โทมัสก้าวถอยหลัง แสงจันทร์เหนือหัวดูเหมือนจะวูบไหวราวกับมันกำลังพิโรธที่สูญเสียเหยื่อไปหนึ่งราย เขากำบันทึกในมือแน่นจนนิ้วเขาขาวซีดไปหมด ก่อนจะหันหลังและออกวิ่งลงจากเขาอย่างไร้ทิศทาง เสียงฝีเท้าของเขาดังสะท้อนอยู่ในป่าที่เงียบงัน แต่ในหัวของเขายังคงมีแต่เสียงเนื้อที่ถูกฉีกกระชาก เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ไม่ยอมหายไปไหน บนท้องฟ้าดวงจันทร์ยังคงเต็มดวงสว่างจ้า รูปประหลาดบนพื้นผิวของมันดูเหมือนจะขยับขยายกว้างขึ้นราวกับกำลังแสยะยิ้ม โทมัสวิ่งไปพลางปาดน้ำตาที่ไหลออกมาด้วยความข้ามขั้นระหว่างความกลัวและความบ้าคลั่ง เขาต้องไม่หลับ เขาต้องไม่ฝัน เพราะเขารู้แล้วว่า หากวันใดที่เขาเผลอหลับตาลง และแสงสีขาวนั้นแทรกซึมเข้าสู่รอยหยักของสมอง ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่เพื่อรักษาเศษเสี้ยวสุดท้ายของความเป็นมนุษย์ คือสิ่งที่ทีโอดอร์เพิ่งทำลงไปในความมืดหลังประตูนั้น120 ชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านั้น ผมเลิกนับไปตั้งแต่ตอนที่เงาของเข็มนาฬิกามันเริ่มเลื้อยไปมาเหมือนงูบนผนังห้อง5 วัน 5 คืนที่ผมนั่งถ่างตาตื่น ผมใช้เทปกาวดึงหนังตา ใช้เข็มทิ่มขาตัวเองทุกครั้งที่สมองเริ่มวูบดับ ผมขังตัวเองอยู่ในห้องใต้ดินที่ลึกที่สุด ปิดตายหน้าต่างทุกบานด้วยไม้กระดานและผ้าดำหนาเตอะ แต่แสงนั่นมันก็ยังเข้ามาได้ มันไม่ได้เข้ามาทางช่องว่างของประตูแต่มันซึมผ่านมาทางความคิด แม้ในความมืดสนิทผมยังเห็นมันชัดเจน ดวงจันทร์สีซีดขนาดมหึมา ที่ลอยเด่นอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าในหัวสมองของผม มันใหญ่ขึ้นทุกครั้งที่ผมกระพริบตา รูพรุนนับพันบนผิวของมันกำลังขยับ ขยายและหดตัวตามจังหวะหายใจของบางสิ่งที่กำลังตื่นเต้น มันรู้ว่าผมใกล้จะหมดแรงแล้ว ทีโอดอร์ ผมกระซิบชื่อเขาออกมา เสียงของผมแหบแห้งเหมือนเสียงกระดาษทรายถูไม้ ตอนนี้ผมเข้าใจคุณแล้ว คืนนั้นที่คุณกรีดร้อง มันไม่ใช่เสียงแห่งความเจ็บปวด แต่มันคือเสียงแห่งการปลดปล่อย ร่างกายผมหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วงด้วยตะกั่ว แต่จิตใจกลับตื่นตัวอย่างน่าสยดสยอง ผมรู้ดีว่าถ้าผมหลับตาลงเพียงแค่วินาทีเดียว จิตของผมจะถูกดูดขึ้นไปผ่านแสงสีเงินวงนั้น ถูกดึงเข้าไปในรูที่เหม็นเน่า และกลายเป็นเพียงเชื้อเพลิงให้อบัตคูย่อยสลายไปตลอดกาล โลกข้างบนนั่นจบสิ้นแล้ว ผมได้ยินเสียงผู้คนภายนอก พวกเขาไม่ได้กรีดร้องด้วยความกลัวอีกต่อไป แต่พวกเขากำลังสรรเสริญ พวกเขากำลังเดินละเมอออกไปยืนอาบแสงจันทร์ ปล่อยให้มันชำระล้างความเป็นมนุษย์ออกไปจนหมดสิ้น เพื่อกลายเป็นภาชนะที่ว่างเปล่า แต่ไม่ใช่ผม มันจะไม่ได้ตัวผมไป มือของผมสั่นละลิกขณะเอื้อมไปหยิบปากกาหมึกซึมปลายแหลมบนโต๊ะทำงาน มันเป็นวัตถุเดียวที่แหลมคมพอในห้องนี้ ผมจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกเงา ดวงตาของผมแดงก่ำ เส้นเลือดฝอยแตกจะดูเหมือนแผนที่นรก แต่ลึกลงไปในรูม่านตาสีดำนั้น ผมเห็นเงาสะท้อนของดวงจันทร์ฝังแน่นอยู่ข้างใน มันจ้องกลับมายิ้มเยาะผมจากภายในดวงตาของผมเอง แกใช้ดวงตาของฉันเป็นสะพานอย่างนั้นเหรอ ผมเสยยิ้มให้กับกระจก น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะทำลายสะพานนี้ทิ้งซะ ความเจ็บปวดเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว แต่การตกเป็นทาสของสิ่งที่อยู่บนฟ้านั่นคือความทรมานชั่วนิรันดร์ ผมสูดหายใจเฮือกสุดท้าย กลิ่นของกระดาษเก่า กลิ่นของความกลัว และกลิ่นคาวเลือดที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมกำปากกาแน่น ปลายโลหะเย็นเฉียบจ่ออยู่ที่หางตาขวา ผมจะไม่หลับ ผมจะตื่น ตื่นอยู่ในความมืดที่ผมเป็นคนสร้างเองตลอดไป ลาก่อน แสงจันทร์ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ครับ สรุปแล้วนะครับตัวของโทมัสก็ตามทีโอดอร์ไปติดๆนะฮะเพราะว่าตัวของโทมัสเองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะทนทุกข์ทรมานอยู่บนโลกใบนี้อีกแล้วก็เลยเลือกปลิดชีพตัวเองซะอย่างนั้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆล่ะฮะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วถ้าวันหนึ่งไปเจอว่าดวงจันทร์เต็มดวงอยู่ตลอดเวลาในทุกๆคืนแบบนี้เนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างหน่อยนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่า nexzus ด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวสนุกๆของนักเขียนท่านนี้นะครับสามารถแวะไปกดติดตามแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ